สวัสดีครับวันนี้ผมผมผมต้นคนดี
สาม
ครับผมมื้อนี้หนาวเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่สามสิบครับผม สิพาพี่น้องมาเอาว่าวไอ้ดุยดุยอีสานครับผมตัวสีแดง ลงครับผมสอดแจ้งครับฟังเสียงธนูครับพี่น้อง ธนูบ่ขาดครับผมอยู่เบิดขึ้นนะครับ อู้นี่ครับ นี่ครับภูวินีครับพี่น้อง ต้นไอ้ บกม่วงหิมพานต์หมองเก่าครับ นี่ครับปลูกไปนี่ครับผม หลังจากเรียนกับหนองพุ่มครับเมื่อคืนประมาณจักทุ่มนะสองทุ่ม ประมาณสองทุ่มครับผม ก็ ขึ้นดีครับพี่น้องสอดแจ้งครับเบิดขึ้นเดี๋ยว มาถ่าเอาวาวลงกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้องกะมองภูครับผม ไอ้ กกไอ้ ผมม่วงหิมพานต์ที่เดิมเดิมครับผม นี่ครับปล่อยไปประมาณสี่ใจครับพี่น้องโอ้จูแพงครับตอนนี้ นี่ครับจูแพงครับ นี่ครับเดี๋ยวมาถ่าชมว่าวครับผม นี่ครับ ว่าวดุยดุยอีสานร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ สนุกมาขาดครับ สนุกเบิดขึ้นครับขึ้นดีครับสั้นครับพี่น้องว่าวล่ำนี้ ใส่เชือกเบอร์สองครับผม พอดีเลยครับ โอ้ขึ้นดีครับนิ่งครับลำนี้ จัดส่งให้น้องทางแถวๆสารคามนี่แหละครับพี่น้องลำนี้ก็นานแล้ว ติดติดผ้าลมสีแดงครับผมหางนี่จะเป็นหางยิบซ้ำครับ หางนี่ถ้าถึกแดดอีหลีแต่เนี่ยบ่เห็นหางครับคือยังว่าบ่มีหางนี่ครับ ผาม้วนนี่นะครับเนาะเวลาถ้าถ้า สายๆมาเนี่ยว่าจะหางออกจะประมาณคือหางการตาลครับ ผายิบซ้ำนะครับเนาะ ทนคือกันครับผายิบซ้ำนี่ โอ้เบิ่งนี่แหละครับพี่น้องถือร่มเพลงโดดขึ้นครับ ว่าวส่งนี่เป็นส่งของไอ จังหวัดจันทบุรีครับผมส่งดุยๆนะครับเนาะ ครับธนูดีครับ ขึ้นดีครับส่งนี่ เดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยววาวลงครับผม น้อง อู้จูบครับ อู้เจ็บมือเจ็บมือยามมือเช้านี่บ่อยากเอาลงครับ ปวดเจ็บมือแล้วครับพี่น้อง อู้ ขึ้นดีครับ ปีกกะบ่แข็งปานไหนครับบ่อ่อนปานไหนพอดีพอดีครับ สู่ลมนรกได้ครับ จะรับถ่ายเราเนี่ย ลงมาไปที่เรียบร้อยครับผม ก็ ขึ้นดีครับผม วาวลำนี้กับเบาเบาดีครับเดี๋ยวมาหาเบิ้งเลยว่าสิเสียหายอย่างเนี้ยนะครับเนาะ มาเบิ้งเลยครับ สภาพก็โอเคครับผม มาเบิ้งปีกล่างครับ ปีกล่างโอเคครับบ่แตก บ่แตกบ่ยังปีกบนครับปีกบนกับบ่แตกบ่ยังโอเคครับผม นี่ครับ รายละเอียดครับพี่น้อง ธนูครับธนูบ่ขาดครับพี่น้องดังเบิดขึ้นบ่ขาดเลยครับบ่มุ้ยบ่บ่นี่บ่บ่มุ้ยออกครับผมสองข้างครับผม จะเป็นสูตรหัวกระสุนครับ นี่ครับ อ่ะยกวาวขึ้นเท่า นี่ครับพี่น้องก็ลงมาก็สมบูรณ์ครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเนาะไอ้ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ต้นคนอีสานนะครับเนาะ ไอ้มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเป็นมื้อหยุดงานของต้นคนอีสานนะครับเนาะเดแลนเมื่อคืนนี้ ก็สิจัดส่งให้น้องเพิ่นนะครับ ไอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่า บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ที่มี